สวัสดีสำหรับทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม คลิปวิดีโอนี้นะครับ อ่า เราจะพากันมาดู สภาพรถนะครับ อ่า ระหว่าง อ่า ลูกค้ามาจำมา อ่า เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสั่งจองมาเป็นที่เรียบร้อยจาก เอฟ ซี จากจังหวัดมุกดาหารนะครับ อ่า สั่งจองมาเป็น New Holland ที ที เจ็ดห้า นะครับผม อ่า ทางร้านเราก็ได้ดำเนินการ เอาเข้าไปปรับปรุงสภาพให้นะครับ อ่า เก็บรายละเอียด การใช้งานนะครับ สำหรับอันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆก่อนที่จะเอาเข้าไปแก้ไขและปรับปรุงนะครับ ตัวนี้ก็ มาตามสภาพครับ อันนี้ในวิดีโอนี้ก็ยังไม่ทันได้ล้างนะครับผม อ่า เอฟ ซี สั่งจองมานะครับ ผมก็เลย อ่า ก็มีจุดแก้ไขหลายจุดนะครับ โดยเฉพาะหลังคานะครับ หลังคา หลังคาก็เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งนะครับ เปลี่ยนตัวที่สภาพดีกว่านี้ใส่ให้ นะครับ อ่า อันนี้ก็หลังคามีฉีกขาดมานะครับ แล้วก็ ไฟส่องสว่างนะครับ ไม่ติดนะครับ อ่า ไฟส่องสว่างไม่ติด อ่า แล้วก็ในส่วนของ อ่า ในส่วนของ ระบบ อ่า ไฮดรอลิกนะครับ ก็ ขึ้นลงช้า อ่า ก็ได้เอาเข้าไปแก้ไขนะครับผม ก็ไฮดรอลิกก็เกิดจากน้ำมันไฮดรอลิก ขาดระบบมานะครับ อ่า ในส่วนของระบบการใช้งานใช้งานได้ปกตินะครับ ก็มีรั่วซึมบางจุดก็ได้แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อ่า เช็คระบบน้ำมันไฮดรอลิกนะครับผม แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ อ่า อันนี้ให้ดูสภาพ เดิมที่ตอนที่มาถึงนะครับผม อ่า ก็ได้เอาเข้าแก้ไขนะครับ ในระบบไฟนะครับ ระบบไฟหน้าไฟท้าย ไฟส่องสว่างนะครับ อ่า นี่มาดูกันทีนี้ อ่า อันนี้ก็ ปรับสภาพเรียบร้อยนะครับผม อ่า ระบบไฮดรอลิกขึ้นลงปกตินะครับ ยกขึ้นเร็วลงเร็ว อ่า ยกขึ้น ปกติเลยนะครับ ระบบ อ่า ไฟ อ่า ก็ไปเก็บรายละเอียดสายไฟให้พร้อมเรียบร้อย แล้วก็ทำการ ติดตั้งนะครับ ชุดไฟส่องสว่างนะครับ เป็นไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี นะครับผม สองจุดนะครับ ในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังรถนะครับ แล้วก็ ทำการเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลว ล้างทำความสะอาดนะครับ ท่อไอเสียเดิม คดคดงองอมานะครับ ก็ ทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยเป็นเป็นของมือสองนะครับ ตัวนี้เป็นของมือสองที่ถอดออกก็ จากคันอื่น ก็ดำเนินการ ปรับปรุงนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบลูกค้า เอฟ ซี ที่จังหวัด มุกดาหารนะครับผม ต้องขอขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี จังหวัดมุกดาหารเป็นอย่างสูงนะครับ คุณพ่อสั่งจองมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม พรุ่งนี้วันที่หกดำเนินการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ รอรับรถที่หน้าบ้านได้เลยนะครับผม ต้องขอขอบพระคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ให้การอุปการะคุณ ในส่วนของสินค้าของทางบริษัทนะครับผม ด้วยดีเสมอมานะครับ ทาง ร้านก็จะพยายาม ดูแลความเรียบร้อยนะครับ สินค้านะครับ ดูแลความเรียบร้อยเบื้องต้นในการใช้งานนะครับ ดูแลการใช้งานเบื้องต้นให้สมบูรณ์ นะครับสามารถใช้งานได้ เต็มระบบนะครับ ก่อนที่จะส่งถึงลูกค้านะครับผม ถึงไงก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ หรือว่าทุกท่านที่ คอยผลักดันนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานได้สรรสร้างสรรหา ไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าเครื่องจักร ทุกอย่างนะครับ โดยดีเสมอมานะครับผม ขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ บริษัท ที เอส Tractor การเกษตรยนต์ สองพันสิบสอง จำกัดครับผม สวัสดีครับ